เราใช้ การติดก็ตามนี้เลยตาม สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องหยกโมบายนะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ oppo F เก้า ค่ะ อันนี้คืออาการหน้าจอแตกนะคะ เห็นแต่แสงไฟจากจุดด้านล่างมุมเนี้ย เนี่ยค่ะ แต่มองไม่เห็นภาพอะไรเลย รุ่นนี้เปลี่ยนหน้าจอก็คือผ่าฝาหลังนะคะ กระจกหลังต้องได้ผ่าออกนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้พลาสติกไล่จิ้มออกก่อน เครื่องติดอยู่แต่ว่าปิดเครื่องไม่ได้นะคะ เพราะว่าจอมันแตก นี่ค่ะ โอเค อันนี้ฝาหลังถอดออกแล้วก็ถอดน็อตได้หมดเลยค่ะ อันนี้เครื่องเขาน่าจะเคยแกะซ่อมมาแล้วเนาะ เพราะมีสติกเกอร์อยู่ แล้วก็กาวฝาหลังไม่ค่อยแน่นด้วยก็เลยแกะง่ายหน่อย เนี่ยค่ะ จอมันเดี๋ยวดำเดี๋ยวมืดอยู่ไงแต่ว่ามองไม่เห็นภาพ เพราะข้างในแตกหมดแล้ว ถอดน็อตเสร็จหมดแล้วก็จิ้มถาดซิมออกนะคะ นี่ค่ะ จิ้มถาดซิมออกแล้วก็แงะโครงหลังได้เลย นี่ค่ะ ถอดแบตออกนะคะ เห็นไหมเนี่ย ร้านไหนเปลี่ยนมาเนี่ย <laughs> ที่รองแบตไม่ใส่มา ใส่แต่อย่างนี้มาเลย ที่จริงที่รองแบตเราต้องใส่ไว้นะคะ ไว้เวลาเราดึงแบตจะได้ดึงง่ายๆ นี่ค่ะ แล้วก็จอที่แตกก็แกะออกได้เลยค่ะ อันนี้จอมันแตกอยู่แล้วนะคะ เราผ่าออกได้เลยค่ะ โอ้ นี่ค่ะ น่าจะโดนน้ำโดนอะไรมาด้วยหรือเปล่าถึงได้เขอะขนาดนี้ กล้องหน้าไม่ต้องถ่ายเลยนะ มองไม่เห็นเลย ฝุ่นลงเยอะจัดเพราะตำแหน่งที่แตกก็แตกตรงกล้องหน้าพอดี เดี๋ยวเราไล่เอากาวเก่าออกก่อนเนาะ จะได้ใส่ให้มัน เนียบๆหน่อย เพราะว่าถ้าเอาออกไม่หมดก็ ใส่ไม่เรียบร้อย แต่กล้องหน้าเขาจะชัดหรือเปล่า ฝุ่นมันอัดเยอะจัดเนี่ย แต่แกงลำโพงหน้าเดี๋ยวรื้อออกมาทำความสะอาดก่อน ฝุ่นอุดซะไม่มีทางลงของไอ้นี่เลย เสียงไม่รู้จะออกทางไหนเนี่ย อืม เขาไม่ขึ้นมาก็ไม่ขึ้น ช่วยได้แค่ช่วยขัดเอาเนาะ โอเค เห็นรูหน่อยแหละ เมื่อกี้ไม่มีรูเลย ฝุ่นอุดหมดเลย อ่า อันนี้จอเก่าที่เสียแล้วนะคะ เอาออกได้เลย แล้วก็พวกเนี่ยค่ะ ตามมุมพวกขูด พวกกาวพวกเนี้ย ต้องไล่ขูดมา คราบเก่าเขา น่าจะเปลี่ยนมาหลายรอบแล้วเนาะมันก็เลยหนามากเลย โอเคค่ะ พอเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็เทสจอใหม่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ oppo F เก้า ค่ะ โอเค ดูหัวท้ายทุกมุมลงดีลงสนิทดีไหม ถ้าเราใส่ไม่เรียบร้อยเดี๋ยวมันก็จะแตกง่ายอีกเนาะ เพราะว่ากาวเก่าเขาก็ต้องทำความสะอาดออกให้หมด รู้สึกจะเยอะจะหนามากเลยกาวเก่าเขา แล้วก็พวกแพรพวกนี้เวลาเราเอาลงก็เอาลงให้มันนี่นะคะ ให้เรียบร้อย ถ้าตรงนี้มันตึงเกินไปเวลาเราใส่แบตเตอรี่แล้วมันหลุดเนาะ เนี่ยมันชอบเด้งหลุดพวกเนี้ย อ่า อันนี้เราจะบีบแบตหน่อย เพราะว่าแบตมันไม่มีพลาสติกรองมา นี่ค่ะ ใส่ซ็อกเก็ตเรียบร้อยดีแล้วเราก็มาเทสจอเลย ไม่รู้เครื่องมีรหัสหน้าจอหรือเปล่า เพราะเขาไม่ได้ให้รหัสมา โอเค ระหว่างรอเครื่องบูตเนาะ เราก็ทำความสะอาด กาวที่ฝาหลัง โอ้ยน็อตโดด น็อตโดดลงจากโต๊ะ เนี่ยค่ะ ทุกอันคือเคอะมากเลย เฮ้ย โอเค เครื่องไม่มีรหัสหน้าจอนะคะ โอเค ที่มันเหลืองๆเพราะเขาตั้งโหมดถนอมสายตาไว้ โอเค จอใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราขูดนี้ออกก่อนกาวเก่า เดี๋ยวใส่ฝาหลังไปเดี๋ยวกาวจะติดไม่อยู่เนาะ เพราะว่ามันเปื้อน ค่ะ พวกนี้ก็ต้องเอาออก เดี๋ยวติดกาวเข้าไปใหม่ ฝาหลังลงไม่สนิทอีก เพราะเมื่อกี้จากที่เราถอดไม่ต้องเป่าเลย แค่ใช้พลาสติกจิ้มหน่อยเดียวหลุดเลย เพราะว่าพวกดินพวกนี้มันมันมันเป็นคราบเยอะ ถ้าคราบมันเยอะมันก็จะใส่กาวแล้วมันก็จะติดลงไม่สนิท เอาอันเก่าออกก่อน โอเคค่ะ พอทีนี้เราทำความสะอาดโครงหลังเสร็จแล้วก็ใส่แพรสแกนลายนิ้วมือได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่แพรสแกนแล้วก็ใส่โครงหลังได้เลย นี่ค่ะ โอเค ใส่โครงหลังเสร็จแล้วเราใส่น็อตได้เลยค่ะ เห็นไหมว่าสังเกต <laughs> เปื้อนมากนะเครื่องนี้ คือเครื่องเขาเขอะมากเสร็จเต็มโต๊ะเลย เดี๋ยวเราใส่น็อตก่อนนะคะ ฝาหลังรุ่นนี้เขาน่าจะทำน็อตมาตรงจุดนี้มั่งเนาะ เพราะว่าจะได้ดันแบตลงไป เพราะเวลาเรางัดแบตออกเนี่ย เวลาใส่เข้าไปมันก็จะโป่งหน่อย แต่เดี๋ยวพอ ติดกาวไปมันก็จะเข้ารูปเข้าร่างมันเองเนาะ ถ้ามันมีน็อตยึดนี่มันก็ยังจะลงง่ายอยู่ นี่เราต้องใช้กาวช่วยเอา น็อตเราไปไหนอีกตัวหนึ่ง ชึบ โอเค เขาได้หายไปแล้ว เดี๋ยวใช้น็อตสำรอง อ้าว อยู่นี่นี่นะ โอเค เสร็จแล้วก็มาดูที่ฝาหลัง เนี่ยค่ะกาวที่ฝาหลังก็อันนี้ก็คืออยากทำความสะอาดขูดให้ออกให้หมดอยู่แต่ว่าฝาเขาเวลาเราขูดมากๆสีมันร่อนเนาะ ก็ได้เก็บแต่ที่ออกได้ที่ออกไม่ได้ก็ไม่ต้องไปฝืนมันเนาะ เดี๋ยวสีมันหลุดออกมา เพราะพวกนี้เวลามันกรอบๆนี่สีมันชอบร่อนเอง โอเค ออกได้แค่ไหนก็แค่นั้นเนาะ อืม อ่าติดกาวฝาหลังเข้าไปใหม่ อันนี้ตัวแบตเตอรี่ที่มันโป่งขึ้นมาแล้วก็ใส่กาวเข้าไปข้างในหน่อย อ่า เวลาเราประกบเดี๋ยวมันจะลงไปเองนะคะ อืม ประกบฝาหลัง ประกบฝาหลังแล้วก็มาติดตัวหน้าจอนะคะ อันนี้เรา ยกขึ้นมาก่อน แล้วก็ตรงสติกเกอร์ประกันตรงนี้เราต้องเอาให้ออกก่อน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกาวไปป้ายโดนมันจะลงไม่สนิทนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเรามาติดกาวได้เลย กาวแล้วก็ติดแค่ขอบๆเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ที่ละเว้นก็คือตรงกล้องหน้านะคะ ค่ะ โอเค ทีนี้เราก็ประกบลงได้เลยค่ะ นี่เราก็รัดหนังยางไว้ก่อนนะคะ รอกาวแห้งก่อนค่อยเอาหนังยางออกค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวฝาหลังมันก็จะเข้ารูปเข้าร่างเองตรงที่แบตเตอรี่มันปูด อันนี้ใส่ถาดซิมนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับการเปลี่ยนหน้าจอ OPPO F เก้า นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพจร้านและก็ช่อง YouTube ร้านน้องหยกโมบายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ